เออ เข้าไปนอนที่ห้อง บนเตียงกับผมก็ได้นะครับจะได้สบายๆ
ทำไมกูจะกระจี้กันดีจังเลย
Talent ที่ทั้งทาง Ford และเจนกรุ๊ปได้ request มานะครับ ทางผมก็ได้ทำการติดต่อนักแสดงมาทั้งหมด สาม คู่ครับ และตอนนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนการเช็คคิวและคุยสัญญากันครับ
นักแสดงซีรีส์วายเหรอครับ
ใช่ค่ะน้องพัด นักแสดงซีรีส์วายเนี่ยแฟนคลับเขาเยอะนะคะ เอมคิดว่าจะทำให้เราเนี่ยดึงแฟนคลับที่เป็นวัยรุ่นเข้ามาได้เยอะพอสมควร
จากตัวเลือกนี้ ว่า พุทธคิดเนี่ยน่าจะเป็นช้อยที่ดีที่สุดแล้ว ว่าไหมครับ
คุณเจ๋งเอาไงคุณเจ๋งคุณเจ๋งเอาไง
ผมว่านัดเข้ามาคุยสัญญาเลยแล้วกันครับ งานจะได้รันต่อ
แหมคุณเจ๋งเนี่ยตาถึงมากเลยนะคะ อืมต้องเป็นผลดีกับเราแน่นอนค่ะ
อึดอัดแล้วหนึ่ง <laughs> ไม่ถามกันก่อนวะ พัดคือคิดในใจ อะไรวะร้อนอ่านไม่ทัน อยู่หน้าตึก เอ้ยติดต่อสัญญาปะ
ชิวอ่ะเนี่ย
ติดต่อสัญญาดารานะแฟนเก่าแน่เลยอ่ะ
ขอให้งานแรกของผมผ่านไปด้วยดีด้วยเถอะ
ไหว้ใครอะ
จึงรู้ไหม อะไรที่ทำให้ป้าหงุดหงิดที่สุดเวลาออกรอบสนามจริง
อะไรเหรอครับ
สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ไง มันน่าหงุดหงิดใจเสมอ
ป้าจะพูดอะไรเหรอครับ
<laughs> สมก็เป็นลูกกูจริงๆเลย ไม่มีอะไรหรอก พูดให้น่ากลัวไปงั้นละ
ป้าจะพูดให้ผมไปอยู่ฝั่ง management เหรอครับ
ตอนนี้ Independent Director เนี่ยมีอยู่สามคนแล้วนะ ป้าอยากให้แกเข้ามาดูแลเต็มตัวมากกว่า
ก็คงอีกสองสามปีแหละครับ
กูว่าแล้ว สั่งฟ้าสั่งฝน สั่งง่ายกว่าสั่งมืออีกเจ๋ง
ก็ป้ายังแข็งแรงนี่ครับ ผมว่าไม่เห็นต้องรีบเลย
มึงเข้าใจไหม เจียนกรุ๊ปภาพลักษณ์ตอนนี้ก็คือเจ้าสัวแก่ๆที่เอาแต่ค้าขายซื้อมาแล้วก็ขายไปไม่ทันสมัยไม่วัยรุ่นคนเขาก็มองว่าป้าเนี่ย กินรวบ ผูกขาดทั้งประเทศ
มันก็จริงไหมล่ะครับ
อุ้ย
สิ่งที่ป้าทำอยู่
คนอยู่บนหลังเสือ
มันก็ลงไม่ได้
จะให้ลงยังไง
ป้าก็เลยอยากให้ผมมาแทนที่เพื่อที่จะได้ rebrand เจียนกรุ๊ปเหรอครับ
มึงคิดว่าไงล่ะ
ถ้าจะให้ผมทิ้งแผนกดิจิตอลแล้วไปเร็วนี้เนี่ยก็คงไม่ได้หรอกครับ แผนกนี้เนี่ยเป็นแผนกที่ผมก่อตั้งขึ้นมา หลายปีแล้วที่ยังไม่มีผลงานที่จะพิสูจอะไรได้เลย
ก็อย่างที่เคยบอกกันแหละ กูไม่มีเวลาให้สองสามปี ถ้าภายในสิ้นปีนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นมา ก็ตามสัญญาเจียนกรุ๊ปมีเงินพร้อมที่จะจ้างเอาซอร์สเข้ามาทำงานทันทีแล้ว กูยังเป็นพ่อของมึงอยู่นะ
ตึงมากเลยอะเนื้อเรื่องอะ ตึงไปไหนวะเนี่ย
ครับ
โชติครับ น้องพัดเป็นยังไงบ้างอะครับ
เออเห็นบอกว่าน่าจะถึงโลแรกแล้วนะครับ
แล้วติดปัญหาอะไรตรงไหนไหมครับ
เออแป๊บนึงนะคะคุณสิงห์
ไม่สบายก็ทำงาน
เออเหมือนจะมีแค่เรื่อง location ที่ทางฟอร์ดไม่ค่อยชอบแต่ว่าโชว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรอกเพราะว่ายังไงเดี๋ยวต้องมา call กันอีกที
พอจาบแน่เลย ผมว่าเดี๋ยวผมรีบตามเข้าไปเลยดีกว่าครับ
โอ้ยแต่มันเรื่องเล็กมากเลยนะคุณเจ๋งคือโชดรู้นะคะว่าคุณเจ๋งเป็นห่วงแล้วก็โชดคงห้ามคุณเจ๋งไม่ได้ด้วยคุณเจ๋งทำอะไรที่คิดว่าเหมาะสมดีกว่าครับ
ครับ
ก็โทรไปหาน้อง
งั้นเดี๋ยวผมออกเดินทางเลยแล้วกันครับ
ดีสุดยอด
น้องพัดคะ เรื่องสาขาเนี่ยทางเราคงยังให้คำตอบอะไรไม่ได้อะค่ะ เพราะผู้ใหญ่ระบุมาชัดเจนมากเลยอะว่าใช้เฉพาะสาขาที่มีอยู่ใน list เท่านั้นนะคะ
แต่ว่าสาขานี้ก็เป็นของฟอร์ชเหมือนกันนะครับ แล้วอีกอย่างมันก็มีสิ่งที่เราต้องการครบหมดเลยนะครับ
ผมว่าสาขานี้เนี่ยเหมาะกับหนังมากกว่านะครับ มันให้ message เรื่องความเข้าถึงพื้นที่มากกว่าด้วยอ่ะ
อืม มันก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ อีกอย่างในแง่ของการสร้าง image เนี่ยเราก็อยากให้คนดูเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของฟอร์ดโดยเฉพาะเนี่ยนะคะคู่แข่งของฟอร์ดอย่างปิโตรไทยเนี่ยเวลาเขาใช้เลือกสาขาต่างๆในหนัง เขาก็จะเลือกใช้สาขาที่เป็น flagship เท่านั้นด้วยมันดู grand มากเลยนะคะ
เอ่อแต่คุณเอมครับคือสถานที่ที่คุณเอมให้มาครับ มันถ่ายทำลำบากมาก
คุณเจ๋งโทรมามีอะไรหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวผมกำลังไปหานะ ตอนนี้โอเคไหม
ราบรื่นดีครับ
ตอนนี้อยู่ไหนอะเดี๋ยวผมไปหา
เอ่อ ตรงนี้ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวพวกเราไปเจอกันที่โรงแรมได้ไหมครับ
ไม่ดีเลยอ่ะฝั่งโน้นไม่ดีเลย
แน่ใจเหรอ
แน่ใจครับ เดี๋ยวพัดต้องวางสายแล้วนะครับ
กูเครียดไปด้วยเลยเนี่ย แบบ
เอาไงดีอะพี่เจน
ไม่รู้เลยอ่ะ คุมจ๊าบยากมากๆอ่ะ ลูกชายเจ้าของเจียนกรุ๊ปเนี่ยกูคิดว่าสั่งได้ทุกอย่างแน่ๆดูดิ
พัดว่าพัดรู้แล้วอะ <coughs> ผมว่าคุยตอนนี้เสียเวลานะครับ คุณเอมครับ ผมว่าเราเก็บเรื่องนี้ไปคุยกันที่ห้องประชุมดีกว่าครับ เพราะผมเองก็เข้าใจว่า คุณเอมไม่มีอำนาจในการตัดสินใจขนาดนั้น
นี่
อีกอย่างนี้เป็นแคมเปญร่วมกันระหว่าง Forge กับเจียนกรุ๊ป
อ่า
ผมเลยคิดว่าเราควรจะหาข้อสรุปร่วมนะครับ
เอ่อคุณเอมครับ อย่างนั้นวันนี้เราพอแค่นี้ดีกว่าครับเพราะว่ารูปอ่ะเราก็ได้มาเกือบครบแล้วเดี๋ยวมันจะค่ำมืดเอาคุณเอมน่าจะต้องรีบกลับกรุงเทพนะครับ
ก็จริงนะคะ งั้นเอาเป็นว่า เดี๋ยวเรารวบรวมข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ไปนั่งคุยกันที่ห้องประชุมอีกทีนึงดีกว่าเนาะค่อยนัดกันใหม่นะคะ
ขอบคุณสำหรับวันนี้มากเลยนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
<laughs> เราก็บังเอิญแล้วหนึ่งอะไรอย่างนี้
ต้องขอโทษด้วยนะคะพอดีว่า ห้องแอร์เสียค่ะหลังจากที่ลูกค้าเพิ่งเช็คเอาท์ไปเมื่อตอนบ่ายถ้ายังไงเดี๋ยวทางเราจะรีบหาโรงแรมหรือว่าหาห้องที่ใกล้เคียงให้นะคะ
คือว่าตอนนี้เราขาดห้องพักอยู่ห้องหนึ่งอะครับพอดีว่าพนักงานแจ้งว่าแอร์มันเสียครับ
แต่ว่าทางเราสามารถหาโรงแรมที่ใกล้เคียงให้ได้นะคะ
ห้อง President Suite ชั้นห้าได้โฮไว้ให้หรือเปล่าครับ
อ่ะสักครู่นะคะ เหลือว่างห้องเดียวพอดีเลยค่ะ
งั้นจองให้ผมแล้วครับ คุณพัดงั้น คุณนอนห้องเดียวกับผมนะครับ
ฮะ
มันเหลือแค่ห้องเดียวแล้ว
<laughs>
คงต้องได้แล้วละครับ
จะเที่ยงคืนแล้วนะครับ พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าไม่ใช่เหรอ
คุณเจ๋งนอนเลยครับ เดี๋ยว พัดนอนที่โซฟาเอง
อุ้ย นอนโซฟาเดี๋ยวก็ปวดหลังหรอกครับ เออ เข้าไปนอนที่ห้อง บนเตียงกับผมก็ได้นะครับจะได้สบาย
ทำไมกูจะกระจี้กันดีจังเลย
ๆไม่ต้องเกรงใจครับ
ใกล้ชิดไปปะ คือโซฟาก็ตั้งใหญ่
เออ งั้น งั้นเดี๋ยวพัดปิดคอมก่อนนะครับ
ได้ครับ
เฮ้ย กูก็งงไหมเป็นกูอะ แต่ไม่เป็นไรหรอก <laughs> ไม่เกิดอะไรขึ้นหรอกมั้ง อ่ะนอนสิคะนอน หุยมือแต่คนไม่ค่อยรู้จักกันนะมานอนที่เดียวกันอ่ะ ไม่ใช่ค่ายลูกเสือปะ เก่งเก่งเก่งกันเก่ง <laughs> ตกเตียงไปเลยครับ
ขอโทษนะครับที่ทำให้ลำบากวันนี้
นอนเถอะครับ พรุ่งนี้ต้องทำงานกันแต่เช้า
ครับ
ฝันที่ไม่กล้าฝัน อืม พระเอกสุด
ผมขอไปอาบน้ำก่อนนะครับ
มาทานก่อนครับ เดี๋ยวหายร้อนหมด มาเร็ว
ๆ <laughs> ชุดนอน
เอ่อ
ดีๆแล้วชุดนอน
งั้นก็ได้ครับงั้น แป๊บนึงนะครับ
<laughs> สภาพมันก็ได้แค่นี้แหละปะ สภาพมันจะมีอะไรดีกว่านี้วะ แปรงฟันไหม
หลับสบายไหมครับ
สบายครับ
วันนี้ช่วงเช้าผมคงไม่ได้เข้าไปด้วยนะครับ พอดีติด con call กับทางฟิลิปปินส์ยังไงผมรบกวนพัดอัปเดตรูปลงกรุ๊ปให้หน่อยนะครับ
ได้เลยครับ วันนี้เดี๋ยวพวกเราจะมีไปดู location ที่ชายหาดบางแสนอควาเรียมอ่างเก็บน้ำแล้วก็ถนนคนเดินครับ พัดคาดว่าน่าจะใช้เวลาโยกย้ายทั้งวันเลยนะครับ แต่ว่า ยังดีหน่อยที่ว่าไม่มีทีมฟอร์ชแล้ว
งั้นเดี๋ยวช่วงบ่ายผมเข้าไปแล้วกัน พัดขึ้นรถมากับผมก็ได้นะครับ เพราะว่าขากลับเนี่ยทางทีมบ้านเจเขาจะได้ตรงกลับไปเลย ไม่ต้องอ้อมกลับไปส่งพัดอีก
ไม่เป็นไรครับคุณเจ๋งเดี๋ยวพัดลงที่บ้านเจได้เลยครับ
แต่เห็นจ้าบเขาบอกว่าเขาจะอยู่เที่ยวต่อนะครับ
ฮะ
ยังไงพัดก็ต้องกลับกับผมอยู่ดีครับ
ฮะ
พัดไม่เห็นรู้มาก่อนเลยครับไม่เห็นมีใครบอก
คงลืมบอกละมั้งครับ
ติดโควิด
ฮะ พี่แย้ท้องเหรอ
ใครนะครับ
อืม
ก็พี่ อ๋อ <laughs> ไม่มีอะไรครับ คุณเจ๋งน่าจะไม่รู้จักครับ
ครับ
ครับ
แม่งอยู่ระยะหนึ่งนี่สับสนชุดตรวจครรภ์กับชุดตรวจโควิดมาก
สวัสดีครับ
น้องพัดคะ คือทางทีมพี่อ่ะยืนยันจะใช้สาขาใหญ่ค่ะ
ฮะ ยังไงนะครับพี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ พี่เจนพี่เจน
ใช่สาขาใหญ่
พี่เอ็มทางฟอร์ชอะ ว่าไงนะครับพี่เอ็ม
คือ ทางฟอร์ดเอเชียยืนยันนะคะ ว่าจะให้ใช้สาขาที่ระบุไว้เท่านั้นค่ะน้องพัดแล้วก็อาจจะรบกวนทางทีมบ้านเจ ให้ช่วยทำ ซีจี
ทำซีจี
ลบอะไรที่มันไม่สวยออกด้วยอะค่ะ
ซี จี แพงมาก
มันไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับพี่เอ็ม ซี จี อะ
ทางสิงคโปร์เขายืนยันมาตามนี้พี่ก็คง ช่วยอะไรไม่ได้อะค่ะ เพราะเขาเห็นรูปที่อัปเดตแล้ว มันก็ แทบไม่แตกต่างอะไรเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นพี่ว่าใช้สาขาใหญ่น่าจะดีกว่าด้วยซ้ำ
อ่าแป๊บนึงนะครับพี่เอ็มงั้นเดี๋ยวพัดโทรกลับนะครับ เอาไงดีอะพี่เจน
กูอยากจะบ้าตาย
อืม ยากเลยอะ
หรือว่าเราบล็อกช็อตใหม่หมดเลยดีไหมแล้วถ่ายให้มันสวยไปเลย
คือถ้าเราทำแบบนั้นอะ เราจะไม่มีเวลาไปบล็อกที่อื่นเลยนะ
แล้วพี่ว่ามันจำเป็นปะ
คือถ้าเป็นเจนอะเจนก็คงต้องทำตามที่ลูกค้าบอกแหละ เพราะเขาจ้างเรานี่
อืม
นี่ถ้าเป็นจ้าบอะ ถ้าไม่ได้อย่างที่เขาต้องการอะนะ คงทำมาไม่ดีแน่ๆเผลอๆอะอาจจะทำแค่ส่งๆไป แล้วเจนก็ไม่ได้อยากให้มันเป็นอย่างนั้นไง เดี๋ยวมันจะเสียชื่อเอาอะ
แล้วพี่คิดว่าถ้าเราบล็อกใหม่อะ มัน จะ convince ทาง Forge ได้ไหม
ถ้าเราทำให้มันเห็นภาพมากๆทำให้มันสวยมากๆแบบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะแล้วเอานักแสดงจริงอะมาบล็อก ฟอร์ดเขาอาจจะซื้อไอเดียเราก็ได้นะ
นักแสดงจริงเหรอ
แฟนเก่า
พี่บอกผมทีอะ ว่ามันจะคุ้มอะ
พัด
ใช่เพราะว่า
พัดอยากให้งานมันออกมาดีปะล่ะ
กูต้องเจรจาแล้วหนึ่งเจรจาแฟนเก่า บล็อกใหม่ แล้วไปอยู่อะไรชลบุรีด้วยกัน
เดี๋ยวอย่างนี้ครับคุณพุทธผมรบกวนหน่อยเดินจากฝั่งนี้เสร็จปุ๊บเอามือมาวางตรงนี้นะครับกระปุกนี้นะ
โดยเรื่อง
ครับ
และให้จำลองว่าเรามือประสานกับคุณคริสพอดีแล้วตาเนี่ยค่อยจ้องกันช้าๆนะครับ
ประมาณตรงนี้
อ่ะผมว่าประมาณนี้ได้
โอเค
นะครับผมเนาะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตวางเพลงวิธีหนึ่ง
ได้ครับ
นะฮะอ่ะโอเค อ่ะเดี๋ยวผมนับนะครับ
โอ้โห
โอเค สาม สอง หนึ่ง action
นี่พัด ขอบคุณพัดมากเลยนะ ถ้าไม่ได้พัดเนี่ย เราต้องโดนจ้าบ่นไปอีกหลายวันแน่ๆเลย
ไม่เป็นไร แต่แค่หวังว่ามันจะคุ้มนะ
ประมาณนี้ได้ไหมวะจับ
โห เด็ดเลย
ขออีกทีได้ไหมพี่
อ่ะคืออย่างนี้คุณพุทธรู้อยู่แล้ว จำลองว่าตัวเองเนี่ยเป็นคริส เดินเข้ามาปุ๊บเอามือเนี่ยมาประสานกันตรงนี้จับพร้อมกัน หลังจากนั้นค่อยๆสายตาเนี่ยมองกันช้าๆนะขอ feeling โอเคนะ
ที่สำคัญนะยิ้มฟินฟิน
เออคุณทำได้พัดเอ้า
ฟินมากเลย
คุณพุทธครับเดี๋ยวขออีกทีนะครับ
ได้ครับ
มา อ่านะผมให้สัญญานะสาม สอง หนึ่ง action
ยิ้มฟินฟินเลย
ดีดี อ่า ช้าช้าช้า
อืมช้าคนนี้ก็ไป slow เองเลย
อ่าดีครับช้าๆนะ
<laughs>
เฮ้ยพัททำหน้าฟินหน่อยดิ อุตส่าห์ได้พุทธมา block shot เลยนะเว้ย
เออ
โอ้ยดีขนาดเนี้ยลูกค้าให้ผ่านแน่
ปล่อยมือได้แล้วมั้ง
อืม
มึงนี่ก็เอาการเอางานกันนะเนี่ย
อ้าวก็มึงจ้างกูทำงานน่ะ
ปล่อยมือ
เออกูทำงานสิ
ปล่อยมือได้แล้วไหม
สวัสดีครับคุณเจ๋ง
สวัสดีครับคุณพุทธ รูป block shot สวยดีนะครับ
ธรรมดาครับ ความจริงต้องขอบคุณขนุนเขานะครับ เขาฝีมือดีจริงๆอะ
คุณพุทธเป็นคนที่นี่เหรอครับ
ครับ เกิดและโตที่นี่เลยครับ แล้วก็ไปตามหาความฝันที่กรุงเทพอะครับ
เก่งนะครับ
ไม่หรอกครับ ผมก็แค่หน้าตาดีอะ แค่นี้ก็เหมือนเข้าเส้นชัยไปครึ่งขาแล้วที่เหลือแค่พยายาม แต่จริงๆคุณเจ๋งก็เหมือนเกิดมาแล้วอยู่ที่เส้นชัยเลยนะครับ
อุ้ยแดกดัน
ทำไมล่ะครับ
ก็คุณเจ๋งทั้งหล่อรวย แถมยังเก่งอีกต่างหาก
อยู่ดีมาแขวะอะไรกูนะ
คุณเจ๋งครับ กาแฟครับ
ขอบคุณครับ
ครับ มีอะไรกันหรอครับ
ไม่มีอะไร พัด เคยเห็นไข่ฉลามปะ
ไข่ฉลามเหรอ มันไม่ได้ออกลูกเป็นตัว
มันมีแบบเป็นไข่ด้วย
ใช่หรอ
เดี๋ยวนู้นไปดูกัน
แป๊บเดียวนะ เดี๋ยวต้องไปอีกหลายที่อ่ะ
อะไรวะ <laughs> คุณเจ๋งงงไหม ซีเรียสกับคำพูดนั้นใช่ไหมล่ะ
ขอบคุณที่เดินมาส่งนะครับ พัดกลับกับพี่เลยไหมเดี๋ยวให้คนขับรถเขาวนไปส่งได้นะ
อ่า
เออเดี๋ยวพัดผมไปส่งเองครับ พอดีต้องกลับทางเดียวกันอยู่แล้ว คุณพุทธกลับบ้านดีๆนะครับ
<laughs> ตัดหน้าขขยันตัดหน้ามาก
ครับ เช่นกันนะครับ
ครับ
ขยันตัดหน้ามาก
วันนี้คุณเจ๋งทำตัวแปลกๆจังครับ
แปลกยังไงครับก็ แค่ล่ำลากันนิดหน่อยครับไม่เห็นเป็นไรเลย ก่อนกลับพัดอยากจะไปแวะไหนก่อนไหมครับ วันนี้อากาศดีด้วย
อากาศดีเลยวะ อยู่ดีอากาศดี
อืม อ๋อ พันเห็นมันมีสะพานสะพานหนึ่งอะครับสวยมากเลย เดี๋ยวเราไปกันดีไหมครับ
อดเที่ยวกันทั้งทีมเลยอ่ะพรุ่งนี้อุตส่าห์ว่างกันแล้วแท้ๆอืม
แต่ว่า เที่ยวสองคนก็สนุกได้นะ
เที่ยวอะไรสองคนนะคุณจาบ อืม
ทำไมอ่ะ เจ๊ไม่อยากเที่ยวกับเราเหรอ
คุณเจ๋งนี่เก่งจังเลยนะครับ อยากกินชานมก็ได้กินเลย คุณเจ๋งครับ
ครับ
ค่อยๆเคี้ยวก็ได้ครับ พัดขอโทษนะครับ ที่ตามคุณพุทธมา block shot พัดคิดว่ามันน่าจะเป็นวิธีเดียวที่จะ convince ฝั่งฟอร์ส ให้เลือก location ตามที่พี่จ๊าบต้องการได้
แล้วกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างอะครับ
ก็น่าจะดีนะครับ แต่ว่าพัดไม่รู้ว่ามันจะเกินเลยไปไหม
ไม่หรอกครับ เขาทำดีแล้ว พัดเก่งมากครับ
ตบมือให้
พัดเก่งมากจริงๆนะ
อืมอยากกระโดดกอดเหรอ คนรวยเจ้าคุณ
เฮ้ยคุณเจ๋งดูสิเนี่ยพลุ
โอ้ สวยจังเลยครับ
สวยมาก เห็นอันนู้นปะคุณเจ๋ง
ชวนดูพลุก็ชวนดูไฟวะ
ตรงนู้นอะ
เอาละค่ะทุกคนหลังที่เราดูค่อยๆรักจบไปแล้ว เป็น อี พี ที่ก็เคร่งเครียดเหมือนเดิม <laughs> คือเคร่งเครียดยังไงก็เคร่งเครียดอยู่อย่างนั้นอะไรเงี้ยคือหมายถึงว่ามันมีความ คือเนื้อหาที่แบบคือพัดคือขั้นตอนอะสุดท้ายเราจะได้เห็นขั้นตอนการ การงานที่จะออกมาแต่ละอย่างให้สู่สายตาผู้บริโภคเนาะไม่ว่าตอนนี้พัดได้ถือแบรนด์แบรนด์หนึ่งเนาะแล้วก็จะทำโฆษณาออกมาหรืออะไรสักอย่างเราเข้าใจว่าประมาณนี้เนาะการหา location หรืออะไรต่างๆแล้วเรารู้สึกว่าลงรายละเอียด detail ถี่ยิบมากจนกูก็เครียดเหมือนกันว่าแบบ คือในด้านของตัวพ่อของพระเอกหรือพ่อของเจ๋งอะคือแบบ คือแบบความกินรวบก็มาเนื้อหาที่แบบว่าเรารู้สึกว่าในประเทศไทยที่มีอยู่เรื่องเรื่องการกินกินรวบอะไรเงี้ยแล้วก็ คือพ่อก็มีส่งสัญญาณอะไรมาบางอย่างเนาะว่า สองสาม ปีอะเขารอไม่ได้เขาต้องการเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าถ้าเขาเรียกอะไรนะแผนกของคุณเจ๋งยังไม่มีผลงานก็คือยุบแล้วเดี๋ยวเอาซอร์สเข้ามาจัดการเรื่องนี้แทนอะไรเงี้ยก็เลยแบบโอ้แม่เจ้าคือเป็นอะไรที่แบบ หรือว่านี่คือเหตุผลที่คุณเจ๋งต้องออกไปจากจากบริษัทสองปีเลยหรือเปล่าเพื่ออาจจะหาประสบการณ์เพราะพ่อกดดันต่างๆและด้วยแรงกดดันนั้นมันเลยไปกระแทกกับกับพัดที่แบบว่าพัดจะต้องตั้งใจทำงานเพื่อที่ว่ามันจะได้มีผลงานอะไรสักอย่างออกมาสักหนึ่งชิ้นอะไรเงี้ยแล้วก็คุณเจ๋งก็เลยแบบเป็นห่วงใดๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบน่ารักดีแต่ท้ายเราก็เราเราเราไม่รู้เรียกว่าหึงได้ไหมในการที่แบบ เหมือนคุณพุทธแต่คุณพุทธก็พูดเกี่ยวกับความรวยความจนไม่ใช่เหรอวะคือหมายถึงว่าตอนนั้นที่อยู่หน้าหน้าปลาอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายคือพุทธอะเรียกพัดไปดูไข่ฉลาม แล้วเราก็เลยแบบ เอ๊ะแล้วไงคือหรือว่าหึง พอพอพูดเรื่องนั้นเสร็จแล้วเหมือนพอเห็นพุทธอะพาพัดไปดูไข่ฉลามแล้วเราแล้วแล้วคือคุณเจ๋งก็เลยรู้สึกว่าแบบ พัดอาจจะไม่ชอบตัวคุณเจ๋งหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เพราะว่าคุณเจ๋งดูเป็นคนที่แบบไม่ได้ไนท์ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรเรารู้สึกว่ายังไงพัดก็ชอบคุณเจ๋งอยู่แล้ว <laughs> คือหมายถึงว่าตั้งแต่ อี พี อี พี หนึ่งอะคือละเมอเพ้อพบมากว่าเขาหล่อหรืออะไรเงี้ยตอนเมาก็ยังพูดว่าเขาหล่ออยู่เลยอะไรเงี้ยก็คือแบบก็คงชอบแหละแล้วก็คนที่แบบตีให้พัดแบบเข้ากรอบได้อะเข้ากรอบในที่นี้หมายถึงว่าพัด เป็นคนคิดงานเนาะแล้วก็มีจินตนาการที่สร้างสรรค์แต่ว่าเรื่องบางเรื่องก็คือ คือแบบเหมือนคุณเจ๋งก็คอยประคองพัดอยู่อะแบบไปซ้ายยังไงไปขวายังไงอะไรเงี้ยก็คือตบๆให้มันแบบเข้าที่อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออคุณเจ๋งก็คงแบบคือหมายถึงว่าพัดก็คงเริ่มชอบคุณเจ๋งมากขึ้นคือถ้าย้อนกลับไปดูก็จะเห็นว่าคุณเจ๋งทำอะไรเพื่อพัดมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็คุณเจ๋งก็คงแบบเริ่มชอบพัดแล้วเหมือนกันโดยที่เราเคยบอกว่าพัดอะเป็นคนเก่งมากอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเออก็คงชอบไปทีละนิดแหละแล้วอยู่ดีก็เหมือนคุณคุณเจ๋งก็เห็นแบบเหมือนแมวจะคาบปลาทูตัวนี้จะไปแดกแล้วอะไรเงี้ยก็คงมีอาการเล็กๆน้อยๆทำให้เราเห็นได้แหละเออก็ก็ชอบอยู่แต่มันก็มีความอึดอัดหนึ่งที่แบบคือพัดอะไม่อยากเจอแฟนเก่าเนาะแต่เรื่องงานมันทำให้แบบกูจะต้องคุยกับแฟนเก่ากูเพื่อให้มาถ่ายงานเลยแบบโอ๊ยสงสารใจพัดมากแต่ก็ไม่เป็นไรเพื่องานพัดสู้ๆนะเออก็เดี๋ยวดู อี พี ต่อไปว่าเราจะ react ยังไงแต่สำหรับ อี พี นี้คือมันก็ perfect อยู่ในความแบบลงรายละเอียด detail เกี่ยวกับการทำงานอะไรอย่างนี้ใช่ค่ะทุกคน